สวัสดีค่ะ แม่นามาแล้วค่ะ ได้ยินเสียงกันชัดเจนไหมคะ เดี๋ยววันนี้แม่นาจะมาอวดปลาส้มปลาจีนหน่อยนะคะ
ซ่อนอะไรเอาไว้ ขาฉันเอง ฉันจะถามนายอีกครั้งหนึ่ง นายซ่อนอะไรไว้ นี่ ชอบโหดงั้นเหรอฉันจะโหดกับนายโทษทีนะฉันไม่ชอบไม้ฟาดดินนะ
นี่ค่ะ ปลาส้มปลาจีนของแม่นานะคะ ชิ้นใหญ่ๆโตๆเลยค่ะ แพ็คนี้นะคะ น้ำหนัก 500 กรัมนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ ราคาอยู่ที่ 125 บาท ได้ประมาณ 3-4 ชิ้นนะคะ สดอร่อยนะคะ สดถึงมือคุณลูกค้าเลย ใครสนใจอยากจะลองชิมสามารถชิมได้นะคะ มีอีก 36 เมนูให้เลือกเลย ที่หน้าเพจนะคะ สนใจเลือกได้เลยค่ะ ส่งแน่นอน ได้รับความแซ่บแน่นอนค่ะ มีโอนเงินเท่านั้นนะคะ ไม่มีเก็บปลายทางนะคะ สนใจสั่งได้เลยจ้า ขอบคุณทุกคนนะคะแพ็คใหญ่ชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ น้ำหนักครึ่งกิโล แซ่บๆนัวๆ นึกถึงอาหารบ้านเรานะคะ แซ่บๆ นึกถึงแม่นาแซ่บนัวนะจ๊ะ ขอบคุณมากจ้า
แข็งเลย